ครับนี่ก็ ทางขึ้นไปที่ตาดนะครับน้ำตกครับ น้ำตกตาดไคร้นะครับ ครับ ครับ นะครับ วิธีการหาปลาของชาวบ้านนะครับที่นี่ครับ
มาเนาะอันเอาแห่มาอันกำเดียวนะพวก
เขาก็ได้ว่าเอาไว้น้ำเนาะ
นี่ก็
นะครับ
ป่ามันน้อยเรื่องนี่ก็มาเอาแห่ตอดผมมันกำ
จะได้กินซาปลากันมาตอนเนี้ย <laughs> ครับผม ครับ เอาน้องดีมทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ อันนี้มาเป็นตากล้องให้พี่ปั๊ม
ครับติดตามกันนะครับช่องปั๊มรากหญ้านะครับ
กด subscribe ด้วยนะ
ครับกดติดตามกันเยอะนะครับ
เดี๋ยวจะพาแต่แบบธรรมชาติธรรมชาติสวยๆนะคะ แล้วก็การทำมาหากินการติดปลาเพื่อความผ่อนคลาย
ครับผม โอเค
เอาไปไปมือของนี่นะ เอากะไอ้นี่เอากระเป๋าหามาเปียกกะ เข้าหูมดนั่นนะหาหอเข้ามาเปีย
<laughs>
ไหน ไหนนะเออเออเออลำนี่ปก
ตึกแรกกับเขาก็เขาก็ต่ำส้ม <laughs>
หลายเยอะ
สู้โซปลาหน่อยครับมาชุด
ครับ
โชว์ปลาหน่อย
ต้องหอยปูป่า
อายเป็นป้อม
เนี่ย มันเป็นยังเพราะว่าป่า
มีมดว่า
ป่า อันนี้ป่าจัด
ป่าจาดครับป่าจาดครับ
เด็กกะโอ้
เริ่มไปแล้วครับ
ไปทางว่าพบ ว่าเพียไปถึงก้นก็
ครับ
ต้นก็กิน
มีคนนั่งรอกินครับ
กำลังใจอีกอะ
ให้กำลังใจครับ ครับน้ำใสมากครับ ปลาเยอะมากครับ โอ้โห นะครับใกล้จะถึงแล้วครับ โอ้ธรรมชาติ สร้างขึ้นมาจริงครับ สวยมากครับ ต้นน้ำครับ ตาดไคร้ครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มากครับ โอ้
ตอนนี้ถึงน้ำตกแล้ว น้ำเย็นมาก
อืม
เอาหมูปิ้งเลย
นี่เนี่ยเออน่าขนาดนั้นเออ
เอาแม่ป้อมไว้เดี๋ยวก่อน กันเนี่ยเดี๋ยวพวกหลากอันรอบนั่นตึง เนี่ยลูกลูกหลากไปเห็นมั้ย กันนั่นเนาะ
ติดตัวแล้วครับ
เฮ้ยเฮีย โอ้ เดี๋ยวก่อนกับจุ่มเนี่ยเล่นเข้า จุ่มกินเล่นเข้าได้ฮะ ฮะ ยัง เอาออกมาหมดแล้วนะจ๊ะพวกบ่ต้องเข้าไปใกล้ตัวลูก
อืมปลาเยอะมากเลยครับ นะนะ
เดี๋ยวก่อนนะพก
ท่านผู้ชม
ปืดเลยพกพกปืดเลยพก
ท่านผู้ชมดูครับ โอ้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม
ปืดไปเลย ปืดไปเลยไอ้ก่อน
โอ้ วิธีการหาปลาครับ
ใจจริง
ของชาวบ้านนะครับ
โอ้ย
อยู่แถวน้ำตกเลยนะครับ
ตัวน้อยเนาะ
ก่อไฟกันอยู่นะครับ ครับวันนี้จะหลามปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ดามตาตา
ครับวันนี้
เยอะมาก
หาปลาครับได้เยอะมากครับ
ร้องเออร้องว่างก่อนนั่น
ครับ
อ๋อแก้วตน
เมนูเราจะทำอะไรบ้างนะหลามปลา
แล้วก็แล้วก็ซ่า
ฮะเจ้า
ซ่าปลา
เดี๋ยวไปส่วนแม่เตี้ย
นะครับ
มาเรียบร้อย เดี๋ยวไปต้องมาส่วนแม่เลย
แล้วก็ปิ้งปลานะครับอืมสุดยอดครับเยอะมากครับ
หมูหมู
สดๆกันเลยตอนนี้
สุดๆนะครับ
สดๆเลย
สุดยอดเลยครับคนหาครับ
อืม
นาสุดครับเชียร์มังพานครับ
อืม อันนี้เอาใส่นั่นว่ะเว้ย
เดี๋ยวก่อนเสือ
ฮะเต็ม
ครับ
ตัวฟังเสือ
เต็มมาชัว โอ้มันใหญ่ล่ำเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ครับไอเสีย
เราอยากรับได้นะ
แล้วทำไมเกาถูกเกามันอยู่นี่นี่ เราจะตั้งหน้ามันได้หน่อยได้หน่อย
อืม ทำช้อนครับ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิถี พื้นเมืองครับ บ้านๆครับ
เดี๋ยวแล้วตาตา
ครับ
ได้
อยู่ด้วยความพอเพียงครับ
ได้ฟิล ได้บรรยากาศ
ครับผม ครับ
แต่ลูกมัน
อืม นี่มือมือซ่าปลาครับ
เอาแต่ตรงปลาไม่ต้องเอาตีนนะ
เดี๋ยวเราจะจี้จีปูด้วย
ครับ
ปูเราก็ได้ ปูปูตะบ่ตายจ้ะเนาะ ปูนึ่ง
อืม
ปูนึ่งมาแล้ว
อันนี้มือปิ้งปลาครับหรือว่าจีปลาครับ
อืม
ภาษาเมืองครับจีปลาครับ ปลามันปลามันมอด ปลาอย่างเหรอ ปลาหึมปลาจาด
ประจาด
ปลาจาดนะครับ โอ้
อุ้ยเป็นนี่
น้องดิมครับรับหน้าที่ มือซ่าปลานะครับ
แล้วก็ไม่ใช่เคยกินนะ
โอ
เอาหัวมันเอาทิ้งเลยเหรอ
้อือฮึ
อืม
อือฮึ โอ้โห
โอเคตกลง โอเคบตกลง
อือฮึ
พวกขนมอีแม่ให้มานี่ไงขนมใส่ใจใส่ลูก
อืม
น้ำที่ซ่าปลา โอเคน้องดิมเป็นไงบ้างคะ
ร้อนมากเลยค่ะ
อืม
นี่อ่อนของเรา
โอ้โห ริมน้ำตกเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ทำ อะไรนะน้องดีม
วันนี้จะทำส้มตำให้พี่ปั๊มกินค่ะตอนเที่ยง เอามะละกอมาด้วย
ครับ ครับมาดูบรรยากาศกันนะครับ นะวันนี้พักตกปลาครับมาเที่ยวกันนะครับ โอ้โห สุดยอด ครับ มีตาทนครับตาทน หาไม้มา จุดไฟครับ มาก่อไฟกันครับ
มันก็มีเศษขยะอะไรพวกเนี้ยตัวเองก็มาเก็บด้วยมาทำมาช่วยเก็บทำความสะอาดด้วย
ครับ ก่อนกลับกันนะครับก็ช่วยกันเก็บขยะนะครับ นี่ธรรมชาติน่าอยู่ขึ้นครับผม ครับหลามปลาครับวิธีการหลามปลาครับ อืม
นะคะ
ครับหลามปลาครับ โอ้
โอ้โอ้ นะคะ
เข้าไปหน่อย
อืม
พี่เขากัน
บรรยากาศครับ ชิวๆไปมากครับ บรรยากาศครับ
นี่ยังคือเอาน้ำใส่ไหน
ได้ feel จริงครับวันนี้ครับ ครับ ท่านผู้ชม ครับ
อ่า
ก็ใครอยากเที่ยวก็มาที่ บ้านไคเดชบุญเรืองนะครับ
บ้าน
หมู่ที่ยี่สิบสองนะครับตำบลตับเต่าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ
จ้ามันยังตีชุก มันยัง
ถ้าท่านผู้ชมที่ไหน
บอกกันน้อง
อ่ามาจากกรุงเทพหรือว่าจาก จังหวัดต่างๆนะครับมา
มีคนนี้
มาเที่ยว
ยิ้มลงไปของกำ
อ่าภูชี้ฟ้านะครับ สามารถแวะเข้ามาที่น้ำตกตาดไคล้นะครับ
ยิ้มลงไปล่างมือน้อง
แห่งนี้นะครับ
ต้องเดินเข้ามานะบอก
เออมันก็ออกมาลูกนะ
ครับผม
ลืมบอกเขาด้วย
เอามีดมีดมันมา
อ๋อ ขับรถมาประมาณกี่กิโลนะพี่โอ เจ้าหน้าที่อบตครับ
ขับรถ
ครับผม
ขับรถเข้ามาประมาณ
ครับผม
สามโล
สามโลแล้วก็จอด
พวกอันนี้น้อยน้อยน้อย
เอารถไว้
ไว้ข้างนอกค่ะ
ไว้ข้างนอกครับ เดินเข้ามาอีกประมาณหนึ่งกิโลได้ไหมครับพี่โอ
หนึ่งกิโลกว่าๆค่ะ
ครับ หรือว่าติดต่อ มาสอบถามข้อมูลพี่โอได้นะครับ เจ้าหน้าที่อบตตำบลตับเต่านะครับผม
มาเที่ยว
ครับผม ใครมาภูชี้ฟ้าแวะเข้ามากันได้นะครับ
เอาตาตาชุกให้คำเนาะ ป่าพี่แล้วไปลองถึงรถแล้ว ไม่ก็ลงมันนี่
ที่บ้านของมีนะ
มันสวยมีแล้ว
มีแค่น้ำสะอาดสะอาดเท่านั้น มันอยู่แต่น้ำสะอาด ตอนนี้กำลังทำป่าจี้อยู่นะครับ โอ้ สุดยอดเลย
ไปไปอย่างที่
โอ้โห
นะ
วิถีชาวบ้านนะครับ
เออนั่นเดี๋ยวมัน
ครับ
เมื่อต้อง
โอ้ วิถีชาวบ้านนะครับ สุดยอดครับ
นับบอกเดี๋ยวก่อนนี่มันจะได้นับน้อยเดี๋ยวตัวมันนี่
เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากครับ
เฮ้ยกุ้ง
โอ้ย
ตาตอนนี้ได้
สีดำ
ตอนนั้น ที่หันห้างแต่คนนี้ยันหันแล้ว
อันนี้จะ อันนี้แจกให้ตัวเองก่อนใช่ไหม
ดิ้นบาหันเจแล้ว เดี๋ยวปลาดินไปแอวบ้านตารีสอร์ทตาราคาเป็นแม่ล้าน
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดินไปแอว
อืม
อี อ่ะเอาไปแจกเอาไปแจก
ค่ะ
ลองใส่นี่เหรอคนมาแก้วตัดคนแก้วแล้ว
เรากี้นักมันได้
เมื่อกี้ปากตวงว่ะ
น่าดื่มได้ไง
<laughs>
น่าดื่มผม
โอ้ อันนี้ได้ปูจาก ลำธารแห่งนี้นะครับ ธรรมชาติมีทุกอย่างครับ ครับ
ผมดูอ้านี่ปูอุ้ย
ยุคนี้ต้องช่วยกันประหยัดนิดนึงครับ <laughs> โอ้ปลา ยอด อืม อันนี้มือสมังครับ
อืม
มือสมังตำบลตับเต่าครับโอ้สุดยอดครับคนหาปลาครับ หาปลากับน้องน้องน้องโฟกสองคนครับ
อุ้ยตัวเองดูห้ามป่า
ปลาอะไรโอ้ย
น้องพีแล้ว
ปลามาให้มาให้เห็นตัวครับ
ไปนี่
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแต่ไทยน่ะ
โอ้สุดยอด ธรรมชาติจริงๆครับ
ลองเห็นได้ออกมาหาคน
ธรรมชาติแท้ๆครับโอ้มีความสุขที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวเขาอย่าไปส่งเด้อ
สุดยอดเลยครับ
คนเด้อ
อืมบอกเคยป้าครับแบบนี้ครับสิบกว่าปีครับผมกำลัง ได้มาเอล
นี่เราเว้ยเอาสองไม้
สี่น้ำตกตาลแห่งนี้นะครับ
ฮะ สองไม้นี่ไม่ได้เสียเลยหรอ
อืม
เดี๋ยวกันเอากัน สีซุปเดียว
โอ้ ปิ้งปลาครับ สุดยอด ครับบรรยากาศครับ รอบๆข้าง สุดยอดนี่ตาทนครับ
แล้วคนมือมา
ตาทน มือ ตาทนมือทองแห่งน้ำตกตาดไคร้ครับ
ไป
โอ้สุดยอดครับไม่
เจ้าของเซเว่น
ไม่ต้อง
มากับเจ้าของเซเว่น
ใช้อะไรครับใช้แต่มือเปล่าๆนี่แหละครับ
เจ้าของเซเว่นห้วยพึ่ง
อือหือจับปลาครับ อืม
ว้าว
อ้าวช่วยกันครับโอ้โหบรรยากาศได้ฟิลมากครับตอนนี้
เขา
ครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับน้องดีมเป็นไงบ้าง
ไม่เคยเจอบรรยากาศแบบนี้เลย
โอเค
อือฮึ
ชอบมาก
ครับอือหือได้ฟิลมากครับ
นั่นแน่ ลองไปเหียกะกำกะ
อืม
นี่มันโอเคแล้ว มันก็เนาะเออเดี๋ยวเขาไปแปลงขยับขยับแล้วบุญมันจะเดี๋ยวพวกหมูมีที่นั่งห้องก็นั่งให้
เฮ้ยตัวเองเลยเนี่ย
เดี๋ยว เข้าแล้ว
ไม่เห็นส้มตำเลย
คงอยู่ข้างถนนมัน
พวกเอายก
เบียร์หมดหรือยังอยู่นี่ ครับ
พอมันเต็มมะพอยมเต็มมะ เอาแงบออก
ผมบรรยากาศท่านผู้ชม
นี่มาก้อนหน่อย นี่ก้อนหน่อย เออ
โอ้
อ้าวน้อยหยุดแล้วได้
หาดน้ำตกเลยนะครับ
พักซ้อน
ครับ
อ๋อไปเทียบเขา ไปเทียบไปได้
โอเค เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะครับ
นี่ตำส้มเนี่ยได้ยืดต้องก็แบ่งไปก็
เห็นปะ แบ่งอะเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวยื้อเอาเดี๋ยวกันเขากินเขาตังมัน
ใส่ฝาเอสมาห่อไหม
อันนี้ลึกเลย
นี่บอกโหไม่เชี่ย ตาล
มีเมนูอะไรบ้างน้องดีม
จีนปิ้งยังบอกลงทำได้
อันนี้เป็นส้มตำ
ส้มตำ
พวกซุกแล้วก็ลูกอันนั้นอัน
อันนี้ปลาปลาย่าง
ปลาปิ้ง
นี้ที่ซุกเอามาแต่เจ้าละ
อือ
ค่ะ
ปลาปิ้ง
อันนี้เป็นปลากระบอกใช่ไหมปลา
เอามากินเลย
อืมปลาปลาหลาม
กระบอก ปลาหลาม ปลาหลาม
อืม ปลาหลามค่ะ
ส่วนอันนี้เป็น
แล้วก็ ซาปลา
ปลาปลา
แล้วก็ปู
ป
แล้วก็แอปป๋าเออแอปป๋าภาษาเมือง
ู ปลาต้องซื้อของมันห่อหนึ่ง
ครับผม
โอ้
ครับโอ้โห
ฮัลโหลน่ะไอ้น้องบอกยกได้มาเดียวบอกนั่น
สุดยอดครับ
เดี๋ยวยังมีสั่ง
ครับดูบรรยากาศ
ซี่โครงหมู
ชุกแล้วชุกแล้วเอามาเลยเอา
ครับอืม
ใส่เถอะ
ข้าวเที่ยงของเราครับสุดยอดครับ เอ่อข้าวเที่ยงของเราสุดยอดครับ
เลย
เดี๋ยวทานข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเอาเข้ามา
ข้างน้ำตกเลยนะครับ
เอ้ยตั้งใจ
อ่าข้างน้ำตกเลยนะครับ